ใครโสด สองพันยี่สิบ อาทิตย์ที่สองทุ่มสิบนาทีห้ามพลาด สนับสนุนโดยต้องการเงินสดรถคุณช่วยได้ที่ Car for Cash เริ่มต้นวันดีๆทุกเช้าดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดช็อตเข้มข้นลองเลย
พี่ยม กูโทรไป cancel แม่กูแล้วนะบอกไม่กลับแล้วลพบุรีอ่ะเดี๋ยวกูไปเล้ากับมึงเอง
โอ้โหไอ้วอกสุดยอดอ่ะมึงนี่มันคือน้องรักของกูจริงๆน่ารักจริงๆวอกรู้ไหมวอกทำตัวอย่างเงี้ยมันคืออภิชาติเพื่อนมาเกิด
โอ้โห
แต่ก็ไม่เหมือนบางคนหรอก แหมไปร้านกูกูก็ให้เซ็นไปเที่ยวที่ไหนไม่มีตังค์จ่ายกูก็เลี้ยงมัน ให้ใจมันไปเต็มร้อยเลยเว้ยแต่ไม่เคยได้ใจมันกลับมาแม้แต่นิดนึง
สกหมาเพื่อนรัก เมียกูเนี่ยไม่ได้เข้าใจง่ายเหมือนแม่ไอ้วอกนะครับพี่น้องครับแม่ไอ้วอกเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเข้าใจลูกแต่ช้างเมียกูเนี่ยไม่เคยเข้าใจกูเลยเข้าแต่เบ้าตาเข้าแต่ก้านคอเข้าแต่กกหูเข้าแต่ชายโครง มึงรู้ไหมถ้าเกิดมีการแข่งขันโอลิมปิกกระทืบคนเนี่ยอีช้างได้เหรียญทองแน่นอนเพราะซ้อมแต่ละทีเข้าทุกดอก
มีแผนเสมอกูคิดออกแล้ว
ยังไง
ถ้าอย่างนั้นมึงทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้พี่ลูกน้ำโกรธ
เออ
พอเขาโกรธเสร็จปั๊บเขาก็ไม่ไปกินข้าวกับมึงมึงจะได้ไปเล้ากับกูจบปะ
ก็ใช่นะเว้ย ไปทำเลยพี่อู๊ดเพราะตอนเนี้ยกูกับพี่ยมไปได้แล้วเหลือแต่มึงคนเดียวเลยนะ ทำไมกับเพื่อนมึงให้ไม่ได้ เพื่อเพื่อนมึงมึงคิดดิคิดคิดสิ มึงทำอย่างนี้กับเพื่อนได้ยังไงวะ ฮะ
กระตุ้นกระตุ้น
ตัดสินใจ ยังยังคิด
เฮ้ย ตัดสินใจแล้ว
อ่ะ
เอาก็เอาทำก็ทำ
เออ
ดีมาก
สุดยอด
เพื่อมึงเลยนะ
นี่
ใจใจทำยังไงก็ได้ให้เมียมึงโกรธจบแล้ว
จูบปากกัน
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผัว เสร็จยังเมียจองโต๊ะไว้แล้วไป เก็บของนะเดี๋ยวเอาของขวัญไปให้เด็กๆก่อน เร็ว พร้อม
โอ้ยไอ้ยมบันไลแล้วครับพี่น้องครับ เมียกูบอกจองโต๊ะไว้แล้วด้วยถ้ากูไม่ไปวันนี้เปลี่ยนจากจองโต๊ะเป็นจองศาลาแน่พี่น้องครับ
มองหน้ากูมองหน้ากูอย่าหลอนอย่าหลอน อย่ากลัวเข้าใจหรือเปล่าฮะ ไปทำให้เขาโกรธซะ มึงจะได้ไม่ต้องไปกับเขาเชื่อกูหนักแน่นไว้ แน่วแน่
ไป น้องลูกน้ำครับ
จ๋า
ทางนี้ครับพี่น้องครับ
ว่าไงก็ผัวขา
คือ งานคงยังไม่เสร็จนะครับพี่น้องครับไปกินวันหลังได้ไหมอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเมียไปนั่งรอผัวทำงานเสร็จแล้วค่อยไปด้วยกันเนอะ
เฮ้ยอีอ้วน
อุ้ย
จะนั่งโต๊ะนั้นเหรอ นั่งเบาๆนะ อย่าให้เก้าอี้เขาขาหักตัวมันยิ่งเหมือนช้างอยู่
โอ้ย อุ้ยมึงตายมึงโดนมึงโดน โบะ โบะ
บ้าบอ พี่อะ ลูกน้ำไม่หนักขนาดนั้นหรอก บ้าบ้า
ไม่ไม่โบ๊ะว่ะ
ธรรมดากูเรียกอีช้างอีอ้วนนี่ใส่ก้านคอแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่นี่มันไม่โกรธเลยอารมณ์ไหนของมันวะเนี่ย
กูจัดการเอง พี่ลูกน้ำ เมื่อกี้ครับไอ้อู๊ดมันด่าพี่ว่าอีอ้วนพี่ไม่โกรธมันเหรอ
น้องโยม ฟังพี่นะ
ครับ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า วันนี้พี่ไปวัดมาพระท่านเทศบอกว่า อย่าให้อารมณ์โกรธมาอยู่เหนือเรา โอ้ไม่
ยาหนักแน่จริงๆเลื่อมใสเลื่อมใส
เมียมึงจะมาบรรลุธรรมอะไรเอาวันนี้
ไม่รู้แล้วไอ้เตี้ย กูต้องการตัวมึง มึงไปด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรตระกูลของพี่ลูกน้ำมึงหาใครก็ได้ที่มันรักแล้วเอามาด่า ทำให้มันโกรธ แล้วมึงจะได้ไปกับกูเดี๋ยวกูจะไปจองห้องวีรอมึงสองคน ตามไปนะเว้ย บอก
ฮะ
อาจารย์ฝากด้วย
จะทำไงให้เมียกูโกรธดีวะพี่น้องครับ
ไม่ต้องห่วง มึงอยู่กับนักศึกษาชั่วสักอย่างกูมีแผน แผนของกูนะต่อให้พี่ลูกน้ำโกนหัวบวชเป็นชีไปแล้วเจอแผนนี้ยังต้องโกรธเลย
ขนาดไหนวะพี่น้องครับ
โกรธแบบสุดๆไปเลยแหละ
ไม่พี่ต่อถึงมาจากพอใจไปเร็วขนาดนี้พี่ทิพย์ ทำไมอ่ะ
น้องพอใจใจเย็นๆก่อนดีกว่านะคะ พี่ว่ารอผลผ่าพิสูจน์จากหมอก่อนดีกว่า อาจจะไม่ใช่ต่อก็ได้นะคะน้องพอใจ
แต่บัตรประชาชนเป็นของน้องต่อ ศพก็รูปร่างเหมือนน้องต่อแล้วมันจะไม่เป็นน้องต่อได้ยังไงล่ะคะน้องทิพย์
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้ไหน น้องน้องต่อ ถูกไฟคลอกตายในรถแท็กซี่
อ้าว ที่พี่อู๊ดบอกว่าคุยกับผีพี่ต่อเรื่องจริงอย่างเนี้ย
เมื่อกี้มึงหมายความว่าไง
ตอนที่ทุกคนออกไปแล้วครับพี่อู๊ดอยู่ในร้านคนเดียวแล้วไหลได้ยินเสียงเหมือนพี่อู๊ดคุยกับพี่ต่อไหลก็เลยถามต่อไปว่า พี่อู๊ดคุยกับใครพี่อู๊ดบอกว่าคุยกับผีพี่ต่อครับ
จริงเหรอ
ครับ
ก็ พี่ก็ไปเอาโทรศัพท์ให้พอใจหน่อยสิคะ พอใจจะโทรหาพ่อ
ได้ค่ะ
น้องพอใจค่ะ พี่ว่าอย่าเพิ่งโทรบอกพ่อกับแม่เลยนะ รอผลชันสูตรก่อนว่าใช่ต่อจริงไหมเราค่อยบอกดีกว่านะ
ก็ได้ค่ะ แต่ก็เป็นอย่างที่พี่กอล์ฟเขาพูดอะ บัตรประชาชนมันเป็นของพี่ต่อ รูปร่างศพก็เป็นรูปร่างพี่ต่อ พอใจว่าต้องเป็นพี่ต่อแหละพี่ทิพย์
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะน้องพอใจ อาจจะไม่ใช่ต่อก็ได้
น้องต่อกลับมาดูที่ร้านแล้ว แล้วกลับมาดูที่ห้องหรือยังวะ น้องต่อคะถ้ากลับมาที่ห้องแล้วอะไม่ต้องทักพี่นะพี่กลัว ต้องทำเพลงไว้จะได้ไม่ต้องกลัวน้องต่อ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างูสองเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามี
มาเอาอะไรพี่ก๊อฟ
เอาโทรศัพท์ไปน้องพอใจค่ะ
อืม
น้องต่อมาที่ห้องแล้วจริงๆด้วยอะ